อ่ะ อาจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวนหลวงนะคะ
สวนหลวง ร.9 ถนนศรีนครินทร์นะครับ
ใกล้บ้านเราที่สุดเลยบ้านเราอยู่อ่อนนุช 46/2 นะคะ
พาเบียร์มาปั่นจักรยาน เบียร์ชอบไหม
จ้าชอบไหมคะ
มาไหม
อ่ะไปกันค่ะ ปั่นเลยค่ะ
ป่
ปั่นเลยไปตามเลยค่ะ
ปั่นเลยจ้ะปั่นเลยจ้ะ เนี่ยปั่นตรงลานจอดรถพอนะลูกแค่นี้แหละกลับบ้านละดูดูชิคกะดู
ตามไป ไม่กลับหรอกไม่กลับเบียร์ไม่ปั่นหรอเนี่ยจักรยานเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
อ้าวตอนนี้เบียร์ลืมจักรยานแล้วเมื่อเห็นสไลเดอร์
อยากเล่นตรงนี้อ่ะ
ปั่นไปสิปั่นไป
จ้าจ้าเนี่ยปั่นไปเดี๋ยวทางเข้าอยู่นู้นตรงไปทางเข้าตรงไปอ่ะปั่น
ไป
อ่ะหนูปั่น
ปั่นไม่เป็น
อ้าวที เก่งจังเลย
เอ้า
อ้าวเบียร์ลืมจักรยานแล้วไม่ปั่นแล้ว
ใช่ให้เล่นด้วย
จ้ามาแน่นี่เลยเล่นสไลเดอร์เนี่ยเต็มเลย นี่ไงของเด็กนี่ไง เห็นนะเหมือนที่ญี่ปุ่นไหม
เหมือนอันนี้มัน
ขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ค่ะลงสไลเดอร์เลย ไหนเบียร์ไปไหนเนี่ย นั่งไหมอ้าวไม่นั่งอีก <laughs> อยากเล่นม้าก็เล่นม้าสิลูก อึ๊บขึ้นได้ไหมมามีช่วยหน่อยสิ เก่งจังเลย
อันนี้เหรอ
จ้ะ
จับหัวมันก็ได้
ป้าช่วยจับไหม อ่ะ
ไม่ถนัดเห็นไหมรองเท้าเนี้ยมันต้องเป็นรองเท้าแตะ
อึ๊บอีกนิดหนึ่ง มุดท่อมุดท่อเร็ว เดี๋ยวป้าไปถ่ายให้มุดท่อทางนี้ค่ะทางนี้มุดท่อมา อุ้ยจ๊ะเอ๋ อ่ะเบียร์ลงสไลเดอร์มาเลยค่ะ อ่ะชิว <laughs> อ่ะเบียร์ชอบขึ้นตรงนี้เบียร์ชอบไต่ ปูหอยปูปลา อึ๊บอ่ะปลาช่วยดัน อ่ะลงอันไหน ลงอันไหนอ่ะมุดท่อเฉย ไหนน้องเบียร์มายัง มายัง อ่ะลงเลย <laughs> เบียร์ดูหมามีปีนเบียร์
ว่าเหมือนจะล้มเลย เนี่ย
เนี่ยเบียร์ปีนมั่งเลย เบียร์เก่งจังโอ้โห <laughs> แขนแข็งแรง
แข็งแรงแม่แข็งแรงกว่า
เอ้ย เก่งจังเลย
เราไปไอ้นี่กันดีกว่า
อันนี้เบียร์กับมามีจะเข้าเขาวงกตแล้วนะ ไหนไปทางไหนคะ
อ้าวออกแล้ว
<laughs>
ออกแล้วนิดเดียว
นิดเดียวเอง โหเร็ว เบียร์เป็นลิงให้ดูหน่อย <laughs>
สองอันดิสองอันดิ เอาข้างนี้เหมือนแม่เลย
เออ
เอาเถอะเอาเถอะ
เออเจอ ยอดนักยิมนาสติกนะครับ นี่ โอ้โหท่าดี
สูงสูงไหมอันสูงสูงไหม
ไปแล้วเบียร์ไปเล่นไรเดอร์ เบียร์เล่นสีชมพูให้ป้าดูหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะเบียร์ทางนี้ สีชมพูทางนี้
แดงเนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ยเอา
เออ
พอแล้ว พอ
Stop
ตอบ
เฮ้ยเอามาเป็น
เอ้
ร้อนอยู่นะ
ตอนนี้แม่บิ๊กจะพาน้องเบียร์เล่นชิงช้านะครับ
ได้แม่พาเล่นนะมันไม่ร้อน
มาเลยนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งเร็วให้แม่บิ๊ก
ไม่ร้อนเห็นไหม
นั่งได้
จับดีๆอ่ะ จับดีๆนะทำว่าไงหลังนะเป็นสันนะ
แม่ไม่ต้องจับ
แม่ไม่ได้จับ
โอ้ไม่ต้องจับด้วยเหรอระวังหงายนะครับคอยจับลูกนะลูก อุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยเบียร์เก่งจังเลย
เป็นแล้ว
เบียร์เก่งจังเลย
เล่นเป็นแล้ว
<laughs> ไปไหนต่อไปไหนต่อ อุ้ยนี่เบียร์เล่นได้เหรอ นี่ดูแบบมีแบบมีนี่นี่แบบมีเก่งไหม แบบมีขี้โกงอ่ะ <laughs>
เราไปปั่นเป็ดกันดีกว่า เฮ้ยเบียร์ไปปั่นเป็ดดีกว่า
เบียร์ไปปั่นเป็ดดีกว่า
ระวังปัดเป็ดมีตัวเงินตัวทอง
ไป
ว้ายมีตัวเงินตัวทองด้วยน้องอ้วนบอก
มีตัวน้องมีน้องเตี้ยด้วย
อุ้ยมันมีหลายน้องจัง ขามา ขามา เออนั่งเลย
เปียกนะ
จ้ะ ลงอันไหนลงอันไหนบอกป้าหน่อย ลงฝั่งนู้นเหรอไป ลงมา อุ้ยเบียร์มีตะลุยด่านด้วยเบียร์นี่ มาเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นทีละอัน
มันไม่ตัดตรงนี้
ตรงนี้เหรอ จ้ะ โอ้ยเบียร์น่ากลัวนะจะล้มไหมอ่ะ <laughs> ไหวไหม ไหวไหมไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ยกลับดีกว่า
อะไรเลย
<laughs> นี่นี่ดูแบบนี้เบียร์ เออมันนะ
เบียร์แม่อยากปั่นเป็ด
ฟาดนะอุ้ยเฮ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 ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยเก่งเว้ยตันแทนแทน ทำไมหนูชอบไปลงกันไกลๆลูก มายัง
เฮ้ย
ภูเขาใหญ่
ไหนภูเขามีเหรอที่เนี่ยภูเขากรุงเทพ
ไหนแม่น้ำนู่นมีนกพิราบ
อุ้ยนกนกนกเต็มเลยเบียร์ดูนก
อุ้ยปั่นเรือไหมปั่นเรือมีเรือ
ระวังล้มนะ
น่ารักจังเลย
จะเอ๋
วิ่งเร็วตรงนั้นน่ะ
เออน่ะดูเขาให้อาหารด้วยดูให้อาหารเร็ว มีนกเต็มเลยอะ เบียร์ดูมันนกมันกินอาหารแล้ว
เอ๊ะ
เออ
เบียร์มีอาหารให้ไหม
เนี่ยพี่ให้พี่ใจดี
เบียร์ขา
เบียร์ ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนค่ะไหว้ก่อน
ให้ค่ะ
ขอบจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
ไปลูก
เบียร์ให้เลยเลยฉีกชิ้นเล็กๆฉีกชิ้นเล็ก
เร็วค่ะลูกฉีกค่ะฉีก
เออ
เล็กๆค่ะฉีกเล็กๆ
โอ้ยอย่าช่วยหน่อยอย่า
แล้วฉีกค่ะนิดนึง
โอ้ นี่เบียร์มาให้ตรงย่านี่มาให้ตรงย่านี่นี่ย่าเนี่ยเออย่าเนี่ยเออเต็มเลยนี่ มาใกล้ๆก็ได้ขึ้นมาค่ะขึ้นมา
ยืนเฉยๆค่ะยืนเฉยๆ
กินไหมมันกินของเบียร์ไหม เฮ้ยมันกินไปแล้วเบียร์มันกินไปแล้วนะ มันแย่งใหญ่เลยเนี่ย หายไปแล้ว มันกินไหม <laughs>
เต็มเลยเห็นไหมโอ
เบียร์ไม่ต้องกลัวค่ะมันมากินอาหารนะ
้ เห็นไหมเต็มเลยค่ะ
นี่ดูน้องเห็นไหมน้องเขากลัวที่ไหนเห็นไหม
เห็นไหม
เอ อยากนั่งเหรอนั่ง
อยากนั่งก็นั่งเลยค่ะนั่งเลย
นั่งอ่ะค่ะนั่งได้ค่ะ
นั่งเลยค่ะนั่ง
ไหนมันมากินยังเออเนี่ยมันมาแล้วป่ะอู้
มาแล้วมาแล้ว อะไร มาแล้วมาแล้ว
เออมายังมายัง
นี่ชิ้นเล็กๆหน่อยสิ
มาเต็มเลยมาเต็มเลย เออเบียร์ชอบนกไหม
สวยแฮะนะ
สวยเชียว
สวยใช่นะ
นะ
อุ้ยเต็มเลย
เต็มเลย
ขาน่ะขา
เฮ้ยมันมาหาเบียร์แล้วมา ทำไมต้องแหกขาหลบอะลูกมันไม่กัดหนูหรอกมันมากินขนมปัง
นี่ไงให้มันสิ
ให้มันนี่ไงเฮ้ยมันมาใกล้แล้วอุ้ยมันเอาไปแล้วเบียร์
เล็กๆเนี่ยชิ้นเล็กๆค่ะชิ้นเล็กๆเดี๋ยวหมดไว
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วนะ นก
โอ้
เฮ้
ย
ย มีนกชื่ออะไรบ้างคะนกเขานกขุนทอง
โอ้ยมันลุมมันใหญ่เลยนู่นมันลุมมันดูเต็มเลยเนอะ
อู้เต็มเลย
โอ้ยรู้ไหม
สวยเชีย เชีย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสีขาวสีขาวสีขาวมันติดใจเบียร์แล้วเนี่ย
เออ
ไม่เลย
ไป
อย่าไปไล่สิลูกมันมากินข้าว
อย่าไปเล่ามันกินข้าวค่ะมันกินข้าว มันกินข้าวมันจิกเบียร์
มันไม่จะ มันไม่จิกหนูหรอก
กินข้าวลูกจิกเบียร์ มันกินข้าวค่ะ กินข้าว
มันไม่ทำอะไรหนูหรอก
หมดแล้วค่ะหมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อุ้ย มันไกลมากเลยอ่ะ
พี่เดิน
ป่า
ดูได้ลูกมันอ่ะ
เดิน นี่ลูกมันเต็มเลยใช่ไหมนกกระจิกนกกระจอก
ป่า เราจบตรงนี้แล้วเราไปปั่นเป็ดกันต่อ
เอ๊ะเอ๊ะ
เต้น เต้นเต้น
เอ
เต้นยังไงเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่มัน
เอ๊ะกระโดดด้วยกระโดดบินบินกระโดดเอ๊ะเอ๊ะโมโมโมอันนั้นกระต่ายแล้วลูก
เพนกวินหรือเปล่า มันจิงโจ้แล้ว เบียร์แกล้งนกเหรอ
บินด้วยบิน
เบียร์บินยังไงบินยังไงคะ
ด้วย
เอ้ย <laughs> ป่ะเบียร์ปั่นเป็ดไหม นี่ไงเห็นนะเห็นพี่เขาปั่นมันอ่ะ
โอ้ยเบียร์เดี๋ยวตกน้ำนะคะมาทางนี้หนูอย่าไปใกล้น้ำห่วงอาหาร
โอ้นกบินเต็มเลยนะ เบียร์กลับบ้านไหม เอานกกลับบ้านไหม
มาค่ะมาได้เลย
ไม่ต้องเลยเหรอ ตามย่าไปปั่นเป็ดดีกว่า นู่นแม่บิ๊กกับน้องเบียร์ไปนู่นแล้วป๊าป๊าเดินตามไม่ทัน ตอนนี้เรากำลังจะมาปั่นเป็ด เห็นไหมเขาปั่นกันเต็มเลย ต้องไปถามมันคิวเยอะหรือเปล่า เบียร์ป๊าป๊าอยากปั่นเป็ดอ่ะ ได้เหรอ เบียร์มีตังค์เหรอ ฮะไม่มีตังค์แล้วปั่นได้ไง เนี่ยโหมีเป็ดตั้งหลายลำเลย ต้องชำระเงินหน่อยตรงนี้นะ มีลำละ50อ้าวอยู่ดีๆจักรยานเบียร์คว่ำเบียร์เกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เบียร์โทรเรียกตำรวจไหม
ที่เหตุ
ไม่เหรอทำไมอ่ะ
ใครทำล้มคะใครทำล้ม
หวีบอมาเนี่ย
ฮะ
เบียร์ทำล้มเหรอ
หาหมอไหมคะ
ให้ป้าเรียกตำรวจรถพยาบาลไหม
จ้อหลบ วิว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 
ทำไมอ่ะ
วิวหมอไหม
เดี๋ยวป้าขึ้นให้ป้าขึ้นให้เบียร์หลบเบียร์หลบ
ฮะ
เบียร์ใส่ชูชีพเร็วไปใส่ชูชีพกับมามีเลย ไปเลยมามีมีชูชีพไปเลย
ไปเร็ว ไปเร็ว
ตอนนี้น้องๆก่อนที่เราจะลงปั่นเป็ดนะครับเราก็ต้องใส่ชูชีพก่อน
ชูชีพค่ะ
เบียร์ใส่สีอะไรคะ
เสื้อใส่สี
สีม่วงเบียร์ชอบสีม่วง
ยาสีส้ม
ย่าสีส้มแม่ก็สีส้ม ป๊าก็สีส้มเห็นไหม
นี่เหมือนบ้าแดง
อ๋อเหมือนบ้านป้าแดงดอกไม้บ้านป้าแดง
ใส่สีส้มมาปัดเป็ดเรือจะจับ
จับมือค่ะจับมือค่ะเดี๋ยวเราจะลงเขาเรียกอะไรนะเนี่ย ต่อหม้อวะไม่ใช่
ค่ะ สะพาน
อุ้ยวิวสวนหลวง ร.9สวยมากเลยนะครับน้องๆโอ้เป็ดเรียงกันเป็นตับเลยเห็นไหมเดี๋ยวป้าขอลงตอหม้อก่อนนะเอ้ยมันสั่นเลย อื สวยมากเลยอุ้ยยาขึ้นไปก่อนแล้ว ยาไม่รอเลย
ไม่รอแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
หายามาหายาเร็ว
เออ
หายามานั่งนี่นั่งนี่
เบียร์นั่งกลางค่ะ
นั่งลง
นั่งลง
เลยครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะนั่งไปคนเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องตามถ่าย ตาม เด็กๆเอากำลังช่วยป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าปั่นคนเดียวเนี่ย
ปั่นสิ เบียร์ปั่นสิปั่นสิ
เดี๋ยวช่วยย่าปั่น
เบียร์เหนื่อยไหม
มันมีที่ปั่น
เหนื่อยไหม
มีที่ปั่นอะ
เบียร์เป็นคนบังคับเรือ
ใช่
ทำไมมันหมุนที่เดิมอ่ะเบียร์
ก็เบียร์มันหมุนเนี่ยอะตรงแล้ว
ป๊าป๊าแซงแล้วนะ โอ้ยบ๊ายบาย ไหนปลาเขาบอกมีตัวเงินตัวทองด้วยเนี่ย
ตัวทองแล้วเหรอ
ทำไมเบียร์เก่งจังลูก โอ้ยป๊าป๊ามาแล้วป๊ามาแล้ว โอ้ยระวังชนน้ำพุเขาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นั่นน่ะกลางน้ำกลางน้ำอ่ะ เลี้ยวขวาไปสิไปทางขวาไปทางขวา เนี่ยเลาะขวาเลาะขวาเร็วเลาะขวาเร็ว โอ้ เบียร์เย่ๆหน่อยสู้ๆหน่อย <laughs> น้องเบียร์เก่งมากเลยครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยพลีมจะหลับแล้วเราเจอล้มเบียร์จะหลับแล้วเว้ย
เบียร์อย่ารับ
ยังเห็นคนว่ายน้ำอยู่
เออ ปาตีโค้งปาตีโค้งเหรอ โอ้ยทางนี้วิวสวยกว่า เห็นสวยสวยสวย เด็กๆป้ากำลังจะซิ่งตามนะ ป้าปั่นเหนื่อยมาก
เอานิ้วลงไปไม่ได้เดี๋ยวปลากัด
โอ้ยเบียร์ ป้ามาแล้ว
เดี๋ยว
ป้ามาแล้วป้าของเบียร์
ป๊า มาดี
เบียร์จะเอานิ้วลงไปทำไมหรอ
เออเดี๋ยวปลากัด
เดี๋ยวค่ะชนป๊าป๊า
เอ้ยชนแล้ว ตอนนี้เรือเราตีคู่กันแล้วนะครับ
พวกเราค้าขายชนะแล้วโอ้ยเร็วเร็วเร็วขายชนะ
โอ้ยโดนแซงแล้วโดนแซงแล้ว
ป๊ามาเร็ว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 หนีป้าเร็วหนีป๊าป๊าเร็ว
ไหนป๊าอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ด้านหลัง
ป๊า อยู่ข้างหลัง
เอ้ยป๊าป๊าอยู่ด้านหลัง
ป๊าอยู่ข้างหลัง
เอ้ยป๊าป๊า
ดีจังเลย
เอ้ยดีจังเลย
มันหมุน
เบียร์มันจับหมุนน่ะ
เบียร์เป็นคนบังคับเรือ
ไปนู้นดิไปนู้นเลย
ไหนยังไม่เห็นปลาเลย
ไปปลาฉลามเปล่า
ฉลามอะไรอยู่น้ำจืด
ชักชักชัก
Baby Shark Baby Shark
baby shark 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 baby ไปดูหน้าเบียร์
Baby Shark เจ็ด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 
baby จุ๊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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ดขึ้นฝั่งนู้นได้ป่ะ
Baby shark
โอ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
Baby shark จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เออ baby จ๊ะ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  เฮ้ย ชมวิว
จะหลับแล้วเราเจอลมเบียร์จะหลับ
เฮ้ย
วิวสวยมากเลยครับน้องๆ ปลากำลังจะแซงอีกรอบแล้ว
เบียร์ก็หิว
เดี๋ยวก็หิวเหรอเดี๋ยวก็หิวเหรอคะ
เบียร์กินข้าว
ได้กินข้าวกับอะไรลูก
กินข้าวกับแฮม
ใครทำให้
พักก่อนนะคะ อย่า
ย่าทำให้เหรออร่อยไหม
เออจิ้มอะไรอ่ะ จิ้มซอส
จิ้มซอส จิ้มซอส
เหนื่อย เบียร์ก็เหนื่อยมากเลย เหนื่อย
เหนื่อย ทำอะไรเหนื่อย
ย่าเอ้ย เฮ้ย ใส่นี้ โอ้ของย่านี่เฮ้ย
ให้ย่าใส่ก่อนลูกร้อนหรอก
ร้อน แม่อยู่ในเรื่องเห็นไหม เบียร์ก็อยู่ในร่มเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยไปยังเฮ้ย เยอะ เฮ้ย ใส่ เฮ้ย เฮ้ย ออกไปข้างนอก
นี
นี่สนามเด็กเล่นนะ
่ เย
ตรงเงินในทอง้เหรอ
หืม
ที่ตอนเป็ดอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่
โอ้ยหลับแล้ว
โอ้ยเบียร์หลับแล้วลมเย็นลมเย็น เรียบร้อย น้าเอ๋ ปลาขึ้นฝั่งปลาเก็บแรงไว้เล่นตรงอื่นนะคะปลาเร็ว น้องๆตอนนี้ป๊าป๊ามาถึงฝั่งก่อนแล้วนะเนื่องจากป๊าป๊าขาแพงแล้ว <laughs> น้องเบียร์มาถึงยัง หลับแล้วเหรอเจอลมเย็นหลับแล้วนี่ให้พี่เขาช่วยขึ้นนะครับ เบียร์สนุกไหมครับเบียร์ สนุกไหม
ด้วยค่ะ
เบียร์เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหงื่อแตก
เหนื่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นหรือไปหาอะไรกิน
เหนื่อย
<laughs> ช่วยปั่นปะเนี่ย เอ้ย <laughs> นี่ไงจักรยานหนูอยู่นี่ไม่หาหรอก